แรกมาก่อน ลูกแรกมาก่อน
เนาะ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย
เอาไหมลูกเอาไหมลูก เป็นเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว เพื่อนไม่ใจมีอย่างอ่ะลีนี้ก็ได้อ่ะ
เฮ้ยอย่าเฉยอย่าเฉยเฮ้ยเต็มร้อย
เพื่อนไม่ใจมีอย่างอ่ะ
เฮ้ย
เพื่อนไม่ใจมีอย่าง
เฮ้ยกองหลังอะเฉยมากเลยกองหลังอะ
เพื่อนไม่ใจมีอย่างเอ๊ะ
ไม่ตื่นตัวเลยอะ
มาเลยไปแล้วกูน่ะไปแล้ว
เยี่ยม
เฮ้ย ดูอีกสองตัวเห็นไหม
โอ้
เรียบร้อย
นั่นแหละ อย่างนั้นนะอย่างนั้นนะ
กล้องกระตุ้นเปลี่ยนนะกล้องกระตุ้นมันน้อยกองหลังอ่ะมันรับน่ะ
<laughs>
ออกบอลเร็วเออพลิกเลยพลิกเลย
ออกบอลเร็วไปปูนไปแล้ว
สวย
เยี่ยม
เออไป
เยี่ยม เรียบร้อย สาม
เออ เรียบร้อย
สามแกน
สามศูนย์เดี๋ยวกันหนึ่ง
เป็นได้สองแล้ว
อืม ไปเดียวกัน
การเล่นดากอนดากอนโค้ชบอกกี่ครั้งเก็บบอลนิ่งๆแล้วก็ไปกับบอล
ใจมีหยังลูกมีหยัง
เซตบอลกันเลย
ไม่ต้องรีบเข้าใจไหมครับ
เออ ฝึกเซตบอลนะ
แต่เวลาเล่นบอลตื่นตัวตลอดสิครับ
เอาไหมลูกเอาไหม
กล้าเล่นเอามาเลี้ยงบอลขึ้นมา มาเปิดน้ำตัวรอเลยยืนน่ะเวลายืนน่ะโค้ชบอกกี่ครั้ง
<laughs> ตายแล้วมึงเอ้ย ตายแล้วมึงเอ้ย
ไปเป็น
กล้าไป
ไปแล้วไปเลย
ไปไปเล่นบอล
เรียบร้อย
เล่นไปเล่นไปเล่นเลย ดูบอลดูบอลดูตำแหน่งตำแหน่งสำคัญมากครับตอนนี้คือตำแหน่งแล้วดูบอลดูคน เก็บบอลนิ่งๆ บ้านเก็บบอลนิ่งๆเข้ายันอ่ะ
มาแล้วเป็นไปเลย ซ้ายยก
เรียบร้อย
ไปเลย
นิ่งๆครับนิ่งๆอยู่บังหน้าบังหน้า การเล่นหาเล่นตำแหน่ง
เรียบร้อยปะ โอ้โห
ดากอน เวลาบอลมันแบบนี้มันว่างอ่ะดากอนต้องไปทันทีเลยเข้าใจไหม บังไว้ ดากอนทิ้งเล่น ไปไปรับบอลที่เท้าพักบอลให้เพื่อน
ว้าว
ไอ้บาสดากอน ดูนะครับพร้อมเล่นนะครับเขาจะยิงประตูแล้ว พร้อมนะครับพร้อม
เรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อย โหดแกกินเลยเนี่ย โหดแก เป็นสัตว์เป็นเป็นซิปแล้วก็หาเพชรเนี่ย หลายแกเป็นซิปแล้วกันเนาะ ตะกี้กี้ซีแล้วเนาะนี่ครับ เรียบร้อยโอ้โห แบ็กเติมแบ็กเติม เติมแถวสองเติมแถวสอง
เออดันเลยดันเลย
เป็นยังให้รับก็รับเถอะ
<laughs>
โคตรบอกว่าตื่นได้แล้วอ่ะโคตอน
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อย โอ้ยอย่า เอาเติมเติมแถวสองตอน เรียกบอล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 
นะครับ
ดีแล้วดีแล้ว เปลี่ยนกันเล่นแล้ว เอาเลย
การเล่นต้องไอ้ก้อนโค้ชให้เล่นกองกลางนะครับกล้าเล่นนะครับกล้าเก็บบอลเล่น
เอาบอลลง
อย่าให้ตก
อ่า
กล้าเล่นกล้าเล่นโต้ ดูทีมา
เยี่ยม
มาแล้วเต็ม
ไปแต้มกล้ายิง
เต็ม
<laughs> ช้าไปหน่อยเสียเวลาไปหน่อยเสียเวลาสองวิ
โอ้
เรียบร้อย
แต้มไม่อยากยิงประตูบ้างเหรอครับแต้ม
<laughs>
เต็มเอาเลยเต็ม โลดเล่ ไม่ใช่มีอย่างอ่ะเปิ้ลไม่ใช่มีอย่างอ่ะน่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนออกหมดละไอ้ผู้ลงลงใหม่เนี่ยไปแล้วไม่เล่นนะเปลี่ยนออกเลย
เอ้
โอ้
ย
ยล่ะเอ้ย
เอ้ ย
เต็มยิงก็มายิงเต็ม
<laughs> มั่นใจตัวเก่ากะ
ไอ้เต็มยิงเลยไอ้สเต็ม
แท็กเกิลกล้าเล่นนะแท็กเกิลไม่ต้องกลัวนะครับ
เต็มหมอกล้า
ยิงก็ได้ละ
เออ
ขาดความมั่นใจ
ทีขยายมาดิที ทีกล้าเล่น
แน่ แน่ เอาแล้วพี่
เอาละพี่เอา
นี่ ไอ้ยาเรียบร้อย
ได้อยู่
<laughs>
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เอาจนได้เลย ก็ได้ละ
พอเจ็ด
เจ็ดแปดแล้วก็
เจ็ด
ไปยืนแล้วตั้งเกมใหม่ดิ
นี่ขนาดเอา
ไอ้กล้องอยู่ตรงกลางกล้องดูกองกลางกล้องดูนะ
ลองเล่น
โอเคแบบนั้นแหละ แต้มกล้าเล่นเข้าใจไหมครับ
เอาคู่หลังไว้อะเนาะ รุ่นของหลังไว้อะ ถึงจะไม่ ไปทำที่เล่นได้แบบ
กล้าเล่นกล้องกล้าเล่น
มันดีแล้วนะบ้านเปิดตอนนี้เล่นเสียงได้หรือ
ไปเจ๋ง
เสียง
กล้องกล้าเล่นกล้อง กล้าเล่น
เอาละ
มาเลยตอน
กล้าเล่นเลยกล้าเล่นเลยครับ
เบาเบาเบาเออ
เอา
กล้าเล่นนะ
เออ
โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนออก
โอ้ย
อายสาวเด้อ
ไปเถง
เสียง โอ้ไอ้เสียงบอลล่นไปบอล
เยี่ยม
ได้ได้กล้าเล่นกล้าเล่นทีละกล้าเล่น
ไป ไปต่อกล้าเล่นให้ ไป
เยี่ยม
เออโอ้ยยิงไม่ได้ละ
ใจ
ใจเต็มอีกเต็ม
เยี่ยม <laughs> มา จะ ไม่ได้ยิงมัน
ไม่ยิงอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
เต็ม
เอาครึ่งแรก เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดแปดศูนย์แล้ว